มาสักหรือมาอะไรนะ นะเอาแมสออกไป เคยมายัง มากี่ครั้งแล้วไม่เจอเนี่ย
มาไม่เจอครั้งหนึ่งเจอครั้งหนึ่งแล้วก็พอดีหยุดพอดี
เอามา
มาเจอพร้อมพระแล้วก็หยุดไป
เข้าไปข้างใน
เข้าไปที่
ใกล้ใกล้เลยครับ
มาใกล้ มาสักกันในพวกนี้ คนสักก็น่าจะประมาณทะลุ50คิวขึ้นน่ะ40แล้วไงก็บอก50คิวขึ้นสักยันมาเนี่ยเผลอๆเกือบ100อ่ะ นั่งสักยันเช้าอ่ะนี่มาก็เนี่ยพวกสักเนี่ยล่ารอยสักก็ดู เปิดอะไรวะเนี่ย ใกล้ หลับตาพนมมือ อิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวสโนมาสุขังโตนะโมพุทธายะทาเวสโนจตุมาราชิกายะขะมันตาพัตตปุริโตเวสะภูสะพุทธังอพุทโธทาเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานะยันโต จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกาย นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานะยันโตออกมา ออกมาคุบริยริออกมาคุบริ คุบริยบริยบริออกมาออกมาเลยคุบริยริบริยบริยบริยบริคุบริยริบริยเวสะบุสะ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  จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติวิติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตคุบริริริเวสะบุสะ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 ออกมาออกมาโอ้โหไข่กี่แพงวะเนี่ยออกมา ออกมาออกมาคุบริริออกมาคุบริริบริริบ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 ริเวสะบุสะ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 เวสะ บริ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 โอ้โหไข่เยอะจัดเลย สักเกาะทอวุฒทางเวทออกมาสักเกาะทอวุฒทางจับตักเกาะทอวุฒ นะ เกาะทอวุฒ สักเกาะทอวุฒทางสักเกาะทอวุฒทางสักเกาะทอวุฒทาง สักเกาะทอโอมพระพุทธพระภาษาผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะ พระเอาพระยามนต์เวทแล้วก็ได้ถูกไอ้ผู้ที่กระทำอย่างเดียวเราได้จากศพจริง ด้วยได้ชาพระมามุเรโอมข้าด้วยเวสาบุสาเวสกทาวุฒ สาเวสกทาวุฒ ทาวุฒทางเวสาสาเวสกทาวุฒ ทาวุฒทางเวสาสาเวสกทาวุฒ อาวุธัง สักทาวุธังเวสะ สะสักทาวุธังสะสะสักทา สักทาวุธังเวสะ สะสักทาวุธังเวสะสะ โอมพระโพธิพายวสะสักทา ผู้ที่ทำต้องการ ออกมา สักทาวุธา คทาวุธังเวสะปุสะสักทา สะปุสะสักทาวุธังเวสะ อาวุ
ว่าเอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
สะสักทาวุธังเวสะปุสะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สัก
โอ้ยเออเออ
สะปุสะสักทาวุธัง สักทาวุ สักทา
โอ้ย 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 โอ้ย
สักขะทาวุธัง
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
สักทาวุ
โอ้ย
ไป
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเอออ่าโอ้ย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 เออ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 
อาวุธ เอาหยิบคาถามา
โอ้ย โอ้ย เออ
สักทาวุ
เออ
ทาวุ
เออเออ เออเออเออ อืมเออ เออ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  เออเออเออ เออ
สัพพุสัพพุ
เออ
สัพพุสักทา
เออเออ เออ เออ
สัก
เออ เออ อืมโอ้ยโอ้ยเออเออเออ
สัพพุสัพ
โอ้ยโอ้ยเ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 อ้ย เอ้ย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  เอ้ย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 
นะ
โอ้ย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
เออ
เอ้ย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  เอ้ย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 อืม เออเออเออ เออ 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 โอ้ย โอ้ย เออเออเออ เออเออโอ้ยเออเออเออ
วันนี้ไม่ค่อยใช้เสียงอะไรสัตว์เสียงไม่มี งดใช้เสียง คอแหบคอแห้ง
เออ เออ
โดนอะไรมาแม่
เป็นมาหลายปี
กินข้าวได้ไหม ไม่กินข้าวเลยไหม คือมาหานี่คือต้องการให้กินข้าวได้ แล้วก็หาย
เวลาเป็นมันจะปวดหัวชาทั้งตัวอยู่ๆก็ หายใจไม่ออกชัก
อืม เนอะ
ทีนอนนอนชัก อยู่ๆก็เฮ้ช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะมาเอาชีวิตหนูไป คือเรื่องของเรื่องกับเพื่อนหนูแฟนเพื่อน แฟนผู้ชายด้วยกันแล้ว
คือเป็นเกย์
เสร็จแล้วอ่ะ
ไม่ใช่แฟนคือคนนี้เป็นเกย์ รักร่วมเพศนะจบ
เสร็จแล้วก็ไอ้นั่นน่ะมันเอารถนี่ไป แล้วบริษัทก็โทรมาว่าเจอรถแล้วให้เราไปดูตั้งแต่นั้นก็เป็นมาเรื่อยถึงมารู้ทีหลังว่ามันตาย
เกย์ตาย คือง่ายว่าวิญญาณ ผัวหรือเมียนะอยู่กับมันนี่แหละ
ถูกอย่างนั้นแหละเพราะมันเอาแต่ชีวิตมันไปเนี่ย
ไป
เอ้ย
ไป
เอ้ย
เคี้ยอย่างเงี้ยคือมีวิญญาณคู่รักที่เป็นเกย์ นะเดี๋ยวเผื่อไอ้แม็กมันจะเขียนชื่อตามร่างอยู่ เอาไอ้โอ๊ตทำหัวไหม
เอ้ย
เดี๋ยวอยู่กับไอ้โอ๊ต
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอืมอืม เอ้ย
ไป
เอ้ยเอ้ย
อ๋อสรุปคือมันตายแฟนเขาตาย
ไม่รู้ว่ามันตายมันรัก
ไม่รู้ด้วย
เป็นปีไม่รู้
ไม่รู้ปีหนึ่งไม่รู้ว่าผัวตาย
ไม่รู้แล้วเขาไปเอารถไปเป็นปีแล้วก็เราก็แจ้งรถหายไว้ว่ามันลักรถไป
อ๋อผัวตายโอเค
เสร็จแล้วก็ บริษัทโทรมาว่าเจอรถแล้วให้เราไปดูรถตั้งแต่ไปดูรถเราก็คิดว่ารถสภาพดี
เออ
ที่ไหนก็ไปดูรถเละทั้งคัน
เออ
คือผัวคือขับรถชนตายเลยอันนี้ก็เป็นเขาเป็น
อันนี้
อันนี้เป็นผู้หญิงลุกหรือรับวะ
มันมาทำตัวผู้หญิงเราก็บอกว่าอย่าไปชอบพวกนี้มันอย่างเงี้ยแล้วมันจะชอบแต่ไอ้พวกอย่างนี้ด้วยกัน
เอาไอชิบหายก็มันชอบเกย์มันชอบผู้ชายชอบแบบเนี้ย
ไม่
มาเอาไป ไม่เหรอ ไม่ชอบแบบนี้เหรอ นึกว่าเป็นนะ
ชอบผู้หญิง
เออ
มีเมียมันจะได้
อืม
ออกไม่ออกอีเกย์
ออกแล้ว
ออกแน่นะ
ออก
อีหาไปเลยนะ
ไปแล้ว
ไปนะโอมไป
ไปแล้วไปแล้วเอ้ยเออเออเอ้ยออกแล้วเอ้ย
โอเครู้ ยอมไปเลยนะอย่าเอามันไปอีเหี้ย
เอ้ย
มันจบแค่ภพชาตินี้แล้วอีหา
เอ้ย
โตไปเลย
เอ้ย
จะเอามันไปออกไปไปคุณไปเกิดซะอีหามันใต้หู
เอ้ย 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 เอ้ย
ใต้หูตายในรถ
เอ้ย เอ้ย
รถเป็นรถนี่ไงแล้ว
ไผ่เลิกมาเกาะผัวมึงแล้วไอสัตว์ผัวหรือเมียก็ไม่รู้อีหาลุกหรือรับไม่รู้โทรแบบนี้ลุกหรือรับ
เอ้ยเอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย เอ้ย
แบบนี้ลุกหรือรับท่านมองจากสายตา
เอ้ย
ไม่รู้ ไม่ใช่ผีเห็นผี
เอ้ย
ไอโอ๊ตแบบนี้ลุกหรือรับ แบบนี้เป็นลุกหรือรับไม่รู้ไอสัตว์
เอ้ย
ไปไม่ไป
เอ้ยไปแล้วไปแล้ว
แน่นะมึงไอสัตว์
แน่แล้วแน่แล้ว
เออ
เอ้ย
ออกไปได้แล้วไปอยู่กับผัวมึงเมียกูไม่รู้ลุกหรือรับไอสัตว์ไป
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
รักมันมากหรือไง รักหรือไง
ล้าง
รักเฮียอะไรสัตว์ตายแล้วไปนะมึง
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูยอมแล้ว
เออ ไป รักเหินไหม เหินฟ้าเนี่ย
เอ้ย
ไป
เอ้ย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 เอ้
ไป
ยเอ้ยเอ้ย
ไปอีเก
เอ้ยกูยอมแล้วกูยอมแล้วเอ้ย
ยอมเฮียอะไร
เอ้ยเอ้ย
วิญญาณเก
เอ้ย
แฝงอยู่
เอ้ย
อันเนี้ยมองไหมแรกแล้วเฮียไม่ออกที
เอ้ย
ว่าแล้วมันต้องมีกรรมเฮียอะไรผูกกันเนี่ยไป หลุด ไอสัตว์หลุดจริงไหมแน่นอนจริงบอกว่าจะใช้โอ๊ตจับทำหัวแม่งหลุดเลยเก่งจริงโอ๊ตมึงเก่งมากมึงเกิดแล้ว ถ้ากูไม่ได้มึงนะแย่เลยนะวันนี้ไอสัตว์ เป็นความรัก ที่ คนเป็นและคนตายเชี่ยแม่งเหมือนละครน้ำเน่า ช่อง 7คือเฮ้ยมึงเป็นลุกเป็นรับปะ ลุกหรือรับถามดิ
รับครับ
รับโอเค รับนี่เป็นตัวเมียใช่ไหมเอ้ยเป็นผู้หญิง เออไอสัตว์บนตัวเมียอะไรสัตว์เล็กเป็นหมาอะไรที่ไหน แกเล็กก็เป็นลุกให้เขาหน่อย <coughs> อันนี้ แล้วหัวเขา ขับรถ มานี่ใกล้ๆมานี่เฮียมันเป็นอะไรที่แบบ สุดยอด แม่ถอดแมสเลย มาเล่าเป็น story หน่อยนี่มาเดี๋ยวเฮียแม็กฟังนะไอสัตว์คลิปนี้มันเขียนชื่อเองนะไอ้หาให้กูนั่งเขียนชื่อเป็นความรักระหว่างเกย์ชายรักชาย นะ ทีนี้ผัวเขาเอารถเมียไปใช้ ตายไปปีนึงไม่รู้เลยผัวตาย
ไม่รู้หรอกเขาขัดของกันอยู่ในกรุงเทพนี่ทำงาน
อ๋อทะเลาะกันหรือไง
ทีนี้
นี่
มันทำของใส่หรือเปล่าทางนี้
เอามานี่
ใจเต้นแรงไปหาหมอหมอบอกเป็นโรคหัวใจให้ยาสน็อกไปเลย
ไม่ใช่หรอกคือเคสเนี้ยที่บอกว่า เขายืมรถลูกชายเราไปละไปใช้
จ้ะ
แล้วเขาตายปีหนึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขาตายทีนี้วิญญาณอ่ะที่เป็นคู่รักเนี่ยเขาก็มาอาศัยอยู่เนี่ยคือด้วยความ
ไม่รู้
จิตสุดท้าย ของเขาเนี่ยเขาก็เลยมาเกาะเนี่ยก็อยู่อย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าพอไปดูรถมาเป็นเลยอ่ะไปดูรถมาอาทิตย์เดียว
ก็เขาอยู่กันไง
นั่นแหละ
เขาอยู่ได้
เขาก็ว่าตามมาตามมา ให้ใครดูก็ไม่น่าเขานั่งทางในเขาบอกมันก็มาด้วยนะตอนอยู่หน้าวัด
มันก็อยู่ฮะ
พ ระเขาว่า แต่แก้ไม่ได้อ่ะ ยิ่งไปหาพระยิ่งเป็นหนักยิ่งเป็นหนักอ่ะ
ไงฮะ รู้ป่ะ แน่สบายหน้าตาดีขึ้นดูหน้าตาสายตาเริ่มเป็นคนแล้วไอ้เหี้ยตอนแรกสายตาไม่เป็นผีเลยที่ผายดีขึ้นไหมดูตาดิ
ดีขึ้นเพราะว่าตอนมาใหม่ๆ
กลายเป็นลูกแล้ว
นั่งเราไม่ไหว
เดี๋ยวกูถามก่อนชอบคนนี้ไหม
ทีมงานเลยนะ
เฮ้ย ชอบคนนี้เปล่า ไอ้เหี้ยเขินมีเสน่ห์นะเราเนี่ยกูว่าแล้วไอ้สัตว์ย้อมผมสีฟ้านี่แม่งเริ่มเบี่ยงเบนแล้วไอ้เหี้ยฟ้าหรือม่วงเนี่ย อ๋อไอ้สัตว์กูมองเป็นม่วงเริ่มเบี่ยงเบนไอ้เหี้ยไปเอาน้ำมนต์มานะโอเคหายแล้วมึง นะเอาไว้วิญญาณตรงนี้เดี๋ยวกูตัดใส่ถุงให้แล้วกลับบ้านไป เอาอันนี้มาหาย
ที่บ้านเหลือเฟือเลย
ขอน้ำมนต์ไป
ได้เอาน้ำมนต์ไปให้เขาคนให้เขาแพ็คนึง
ที่ไปเอาน้ำมนต์อาบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหายเลยเว้ย
หน้าขาวขึ้นเยอะเลย
สุดยอดคือวิญคนเราถ้าเกิดวิญญาณเนี่ยมันอยู่ในร่างเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นแรงด้วยนะมันรถชน สองครั้งแล้วเนี่ย
เขาอยากเอาไปอยู่ด้วยไงเห็นไหม
มันจะเอาไปตะพืชอะไปดูที่ไหนก็จะเอาตะพืชอะมันไม่
เอาน้ำมนต์ก็ได้
เอา
ยอมรับบุญไม่ยอมอะไรทั้งหมด
ไป2 แพ็คเลยก็ได้ให้เขาไปกินนะแล้วก็ไปเอาถังน้ำมนต์มาอาบเลย
เอาถังน้ำมนต์อาบหน้าห้องน้ำครับ
มันยอมแล้ว
นิดเดียวก่อนเข้าไปเติม
แต่ความรักเขาแล้วแรงรักแรงรักเขาอะ เนี่ยแหละ
บอกว่าให้เลิกสักทีชอบผู้หญิงนะเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะ
โอ้ย แม่ตายไปมันก็เด้าผู้ชายโดนผู้ชายเด้าไม่ชอบอะจริง
ก็มันเนี่ยมันมีแต่คนประเทศอย่างนี้ทั้งนั้นเลยที่ชอบมัน
เอ้าก็ทำยังไงล่ะก็เขาชอบแนวนี้เขาเป็นอย่างนั้นแม่
แม่ก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยก็อยาก
จริง ก็ไม่ได้ก็ลูกแม่พี่ชายเล็ก
โอ้มีลูกคนเดียว
อย่างเป็นอย่างเงี้ยเลิกได้ไหม
ไม่เรื่อง
ได้ไม่ได้
ขอดีๆเฮ้ย
เมื่อก่อนเขาก็ชอบผู้หญิงนะตอนเรียนอยู่ม.น่ะ
ก็ได้หลังก็ลืมหน้าไง
พอมาเรียนมหาลัยเนี่ยที่เป็น
ก็ได้หลังลืมหน้าเนี่ยถามเนี่ยเขามีประสบการณ์มาก่อน ดูดิเนี่ย ว่าเริ่มเบี่ยงเบนแล้วย้อมผมสีม่วงแล้วเนี่ยไอ้สีฟ้า ทำอะไรไม่ถูกเลยดูดิ
ก็อยากจะหาด้วยกัน
ไว้ก่อนไว้ก่อน